ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up ก็คงต้องบอกว่า วันนี้ เม อะไรวะเนี่ย อุตตี้ทีมสี่ แล้วก็ New Batch ด้วยนะครับผมนะ รีลีสเราไปดู เอส บี ซี Evo Objective แล้วก็ นักเตะครับผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดู เอส บี ซี ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะ เจ้าหมูรูนี่ว่ะ เฮ้ย แต่รูนี่ เก้าแปดห้า quest ว่ะ เฮ้ย รูนี่ เก้าแปดห้า quest ห้าห้า ครับ เอส ที ซี เอ็ม ได้แต่ ซี เอ็ม น่าจะไม่ค่อย work vision ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ น่าจะต้องไป เอส ที ครับทรงนี้ ปั่นทองลาปิดบังบอลทองปิงพาร์ทแล้วก็ยิงเรียดเหรอ ผมว่า เอส ที นั่นแหละครับดีแล้วไอ้เหี้ย ปั่นทองยิงเรียดราปิดเหรอ ผมว่าลูนี่กับลาปิดน่าจะโหดอยู่นะเว้ย ไอ้เหี้ย ผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับ รูนี่กับราปิดไอ้เหี้ย สิบห้า quest เออสิบห้า quest ใช่นี่เดี๋ยวผมตามตัวยืมมันลองดีกว่าวะ มี quest เก้าสี่ด้วยครับไอ้เหี้ยน่าจะสัก เจ็ดแสนป่ะ ไอ้เหี้ยห้า playstyle แต่ playstyle กลวกหนึ่งแล้วก็พอได้หนึ่งแล้วก็ดีสามครับ ก็ น่าสนใจอยู่นะ ถ้าเทียบกับราคาครับผมนะ ห้าห้าเลยนะเว้ย ยิงคมแล้วก็เร็วเหี้ยๆจ่ายบอลกลางๆ แล้วก็พิ้วเหี้ยๆครับ เอาจริงตัวหญิงแม่งเก่งแทบทุกตัว โอ้โหเหี้ยแต่ playstyle ไม่ค่อยดีแล้ววะ take deep quick step incisive แล้วก็ยิงแรง ยิงแรงนี่ตัดทิ้งไปเลยเหี้ย incisive ก็ไม่ขนาดนั้น take deep quick step ไม่มี playstyle ยิงดีๆเลย กากนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู Evo ต่อ Take a Lick ไอ้เหี้ยเรตติ้งเก้าสิบหก ได้ Defense ความเร็วความคล่องตัว ball control shooting มึงได้ทุกอย่างเลยนี่หว่า แล้วก็ playstyle ได้ Take Deep ไอ้เหี้ยมันเหี้ย Dribbling Balance Passing แล้วก็ Intercept Reaction เออ ทรงมันเหมือนให้ทำไป ซี เอ็ม นะ แต่มันไหลไป เก้าสิบแปด เลยนะเว้ย ไหลไปเรตติ้ง เก้าสิบแปด เลยนะเว้ย ไอ้เหี้ย ไหนลองดูอย่างเจ๊ปูดิแปดเก้าห้าเก้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าห้าเก้าโอ้มันได้ stat เพิ่มทุกอย่างเลยนุ้ยไอ้เหี้ย แต่เจปูได้ take deep ไอ้เหี้ย โหโหดว่ะเจปูไอ้เหี้ย อ๋อมีชาวิงก้าด้วยเหรอเดี๋ยวกลับไปดูครับ ดูอีโวอยู่เปดี้ดิ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่ อีโวมันได้ stat ดีอยู่อะ ถึงแม้ playstyle จะกรวกก็เถอะ เหี้ยแต่ อีโวได้ stat ดีอยู่นะครับ เหี้ยทำได้หลายตัวเลยนะเนี่ย ลองดูทูรัมดิเก้าเอ็ดเก้าสามเก้าสามเก้าห้าเก้าสี่เก้าหก เป็นเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าแปดเก้าสี่เก้าหกไอ้เหี้ยแต่ไม่ได้ skill move ไปสัตว์แม่งยังสี่ห้าอยู่ไอ้เหี้ย เรตติ้งเก้าสิบแปดไอ้เหี้ยโหแต่ stat โหดจัดอะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยโหดว่ะ เฮ้ยอีโวนี้ดีอยู่นะเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งได้ stat เยอะครับ ไอ้เหี้ย โหดว่ะ ไอ้เหี้ยโหดจัด ไอ้เหี้ย โหดจัด เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูมีอีโวอะไรอีกไหม มีโบวีเน่นินจาครับ speed ต้นแปด sprint speed แปด short pass แปด vision intercept marking crossing เหมือนเอาไว้ up back มีแต่ว่าเซนเตอร์ก็ได้นะ หรือเซนเตอร์ก็ได้ครับอันนี้เฮีย เรตติ้งเก้าสิบห้า แบ็คหรือเซนเตอร์ก็ได้อันนี้ เฮีย ได้พวก passing defense physical ความเร็ว แบ็คหรือเซนเตอร์ได้เก้าสามเก้าห้าเก้าสี่แปดสองแปดสี่ เก้าเก้าสามเก้าหกเก้าสี่แปดห้าแปดสี่โอเคได้ passing นิดนึงไอ้เหี้ย พวก Evo ฟรีอะ stat มันจะเพิ่มไม่ค่อยดีครับผมสังเกตแล้วไอ้เหี้ย พวก Evo ฟรีทั้งหลายอะ stat มันจะเพิ่มไม่ค่อยจวดครับต้องไปทำพวกตัวกากๆหน่อยถึงจะคุ้มไอ้เหี้ย ดู Objective ดิ Objective ไอ้ ซีซั่นสี่ Weekly Play นี้อันเดิมครับ เอฟ บี ซี In Game ออโซลินี่นี่มีอยู่แล้ว ดุมเบียซีเมนโย อันนี้ก็แชมเปี้ยนเหมือนเดิมปะเหมือนเดิมครับเฮ้ยแจกหมอยคีนอุตตี้แต่รูปเป็นไอคอนว่ะทำไมมันเอารูปสีนี้มาวะ <laughs> เอ๊ะทำไมมันเอารูปสีนี้มาวะเสียเหรอ หมอยคีนเสียแล้วปะวะ ถึงเอารูปสีนี้วะ ทำไมวะไอ้เหี้ย ไว้อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเร็วคมจ่ายบอลไม่ค่อยดีครับ แล้วก็พิ้วโอ้โหเหี้ยแต่ถ้ากองหน้าขนาดนี้แม่งยังจ่ายบอลเท่านี้อีกเหรอ ไอ้เหี้ยผมต้องทำแล้ววะแล้วมึงมีปิงพาร์ทด้วยไอ้เหี้ยบังบอลทองไอ้เหี้ย เหมือนลูดี้จีนแดงไอ้เหี้ย ลูดี้จะมีปั่นทองอีกอันหนึ่งแล้วก็ playstyle นี้เลยครับ rapid บังบอลทอง ping pass ยิงเลียดปั่นทองอันนี้หมอยคีนเป็นลูดี้ชีฟ ไอ้เหี้ยไซส์คล้ายๆไซส์ใกล้ๆกันด้วยนะตัวหนาๆครับไอ้เหี้ยหกฟุตลูดี้ชีฟไอ้เหี้ย ยิงแปดลูกอ่ะเหี้ยกูต้องเล่นอุดแชมป์แล้ววะเพื่อหมอยคีนแล้วก็มีฮาจี้ด้วยครับทั้งฮาทั้งจี้เหี้ย ห้าห้าเดดบอลยิงโหกูเจอเดดบอลยิงแรงไปกูแทบจบเลยแม่งเหลือสอง playstyle ครับปั่นทองกับยิงเลียดแต่ stat ดีอยู่นะเนี่ย stat โหดอยู่ครับเก้าเก้าเก้าก็เจ็ดเก้าห้าไอ้เหี้ย ที่แต่ playstyle ไม่ผ่านว่ะทั้งฮาทั้งจี้เหี้ย อันนี้ยิงแปดลูกก็พอใช่ไหมได้หมอยคลีนโอเคเดี๋ยวกูจะทำมาหมอยคลีนนะครับ ไอ้เหี้ยแล้วก็มีสวะว่ะ ไอ้เหี้ยมีสวะ จี เค สวะปิดไปไอ้เหี้ย ให้ทำทำเหี้ยอะไร เอส พี ก็ไม่แจกไอ้สัส ดีนาตาเล่ว่ะเหี้ย daily play game ครบหกวัน ได้ดีนาตาเล่ไอ้เหี้ย take deep ทีเวล่าดูดบอลทองปั่นทองโหเป็นสไตล์กากอีกอะ แต่ห้าห้านะ stat ดีครับดีนาเล่ stat ดีแต่ playstyle กากอีกไอ้เหี้ย ดีอีทฟุตตี้สองเหรอคืออะไรวะ สี่โกด้วยอังกฤษ บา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 ไอ้ ได้ใคร ได้เจมเจมไหนอะ เรตติ้งเก้าหก เอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ปิดไป แล้วก็ FUTTIES เอส พี โหเหี้ยทูมียิงห้าโกในรัฐ ทูยูแอสซิสห้าโกในรัฐ แล้วเล่นเลเวลสิบแมตช์โอ้โหเหี้ยแจกเท่าไหร่วะเนี่ย แอสซิสสิบห้าโกด้วยตัวสเปน โหแจกเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า ไอ้เหี้ยแต่สามสิบเกมกูน่าจะไม่ไหววะ ไอ้เหี้ยแต่ได้เก้า เก้าพันเย็ดเค เฮ้ยแจกอย่างเยอะครับเอ้ยดีว่ะดีว่ะไอ้เหี้ยเยี่ยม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  เปิดให้ดูก่อนว่าแบตสามจะมีตัวอะไรบ้างครับ แบตสามเนี่ยก็จะมีตัวทั้งหมดตามนี้เลยครับเยอะมากครับแบตสามแต่ผมจะให้ดูพวกไฮไลท์ไฮไลท์แล้วกันครับนี่ครับหน้าตาตัวนักเตะไฮไลท์ในแบตสามก็พวกตัวท็อป ที เอส แล้วก็โดอ้วน Immortal ยนครับพวกตัว top icon ของ promo ต่างๆแล้วก็พวกตัว ที เอส ครับแต่ตัวเยอะมากแบตสามก็คือตัวที่เราจะเปิดหาได้ในสัปดาห์นี้นะไอชุดเก่าเปลี่ยนไปแล้วนี่ครับเยอะมากไอ้เหี้ย นะ มีเรทเก้าสิบหกด้วย FUTTIES ชาวบ้านนั่นก็คือเดสครับไอ้เหี้ยตำนานบาซ่าแอนติซิปาเต้ take deep วิปเพต rapid โอ้โหเหี้ย shooting เจ็ดสิบห้าไอ้เหี้ยแต่ก็พอเล่นได้นะแบ็คทั่วไปปิดไปครับเป็นแบ็คซ้ายขวาได้เลยเหี้ยแต่ก็ปิดไปครับ ถัดมาเรตติ้งเก้าสิบเจ็ด ก็จะมี จะมี จะมี แป๊บนึงนะ จะมี โหเยอะว่ะ เดี๋ยวนะ เยอะๆจะมีดุมฟรีแล้วหนึ่งครับ ดุมฟรีห้าสี่ว่ะ ไอ้เหี้ย rapid ทองสไลด์ทองบุยเซอร์แล้วก็แอนตี้แอน intercept ครับไม่พลาดบุยเซอร์อยู่แล้ววิ่งเก้าแปด physical เก้าเก้าโอ้โหผมว่าแม่งเก่งนะเนี่ย ตัวไอ้เหี้ยตัวไอ้ตัวนั้นก็เก่งชิบหายอยู่แล้วครับ ไอ้เหี้ยแอนเจลีน่า ซี เอ็ม หญิงไอ้เหี้ยสาย box to box ซี เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู ได้เน้น dribbling passing ครับแองเจลีน่าไอ้เหี้ยแต่ไม่มีโจลี่นะไอ้เหี้ย มีถัดมามี เคโรลินนิโกริไอ้เหี้ย เคโรลินนิโกริสาย speed ห้าห้า take deep เอ้ยเออ take deep rapid ยิงเรียดทองแล้วก็ ping pass ทองครับก็ใช้ได้นะตัวหญิงนี่มาดูดีเกือบทุกตัวเลยครับ คือใช้งานได้เลยตัวหญิงครับเคโรลินนิโกริไอ้เหี้ย ถัดมาก็เป็นหลุยซัวเลสครับหลุยซัวเลสไอ้เหี้ยห้าห้า quick step ยิงแรงปั่นทองยิงเรียดไอ้เหี้ยยิงแรงมาทำเหี้ยอะไรวะปิดไปครับ ถัดมาดีเอทไอ้เหี้ยเอ้ย ดีเอทในตำนานครับดีเอทไอ้เหี้ย long ball สไลด์ทอง aerial แอน anticipate เหี้ย stat อย่างไอ้ play style อย่างกากครับแต่ stat พอได้นะเว้ยดีเอทไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมต้องซื้อมาลองว่ะไอ้เหี้ยดีเอท ไอ้เหี้ยดีเอทในตำนานครับ เดี๋ยวผมต้องซื้อมาลองว่ะดีเอทไอ้เหี้ย โคตรผม end game ไอ้เหี้ย ถัดมา มีเอ่อ มีใครอีกวะ เหี้ยเก้าสิบเจ็ดเหมือนจะหมดแล้วนะ โอเค ต่อไปก็ต้องเป็นเก้าสิบแปดแล้วครับ เก้าสิบแปดมีใครบ้างวะ ไอ้เหี้ยมีสองตัวครับมีซอนกับไขเซโดครับ มาครับซอนไอ้เหี้ย ซอนห้าห้ามีสี่ playstyle นะเว้ยปั่นทอง take deep quick step ยิงเรียดครับ agility balance ยังแอบไม่เยอะอยู่นะไอ้เหี้ยแต่ยิงคมเหี้ยๆว่ะซอนครับห้าห้าไอ้เหี้ยมี rapid เงินด้วยนะไอ้เหี้ยก็โหดนะครับ stat มันโหดครับไอ้เหี้ย stat แม่งโหดไอ้เหี้ยไหนไข่เซโดวะกูเลยมาแล้วเหรอ อ๋อนี่ไง ไข่เซโด เฮ้ย ไข่เซโดได้ห้า playstyle ว่ะ ไข่เซโดไอ้เหี้ยห้าห้าแม่งหนาวด้วยครับ Incisive Inter เอ่อ Incisive Anticipate bruiser intercept แล้วก็บังบอล เฮ้ย playstyle ก็ดีอยู่นะสี่อันนี้ดีหมดเลยบังบอลทองนี่เฉยๆครับ ใส่มาเพื่อให้มีห้าอันเหี้ย stat ก็ไม่ได้แย่มาก finishing แอบน้อยไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แย่ครับที่เหลือดีหมดเลยครับ ไข่เซโดไอ้เหี้ยโหดนะเว้ย ไข่เซโดครับ แล้วก็ เก้าเก้า สุดท้ายครับ อุสมานเดมเบหลาย อยู่ไหนวะ อุสมานเดมเบหลายเฮียชี้ด้วยครับ Rapid take deep incisive ปั่นทองยิงเรียดทอง มึงต้องยิงคมแล้วล่ะตัวเนี้ย ยิงคมแล้วว่ะไอ้เฮียวิ่ง เก้าเก้า dribbling เก้าเก้า แล้วยิงคมแล้วครับ ในที่สุดเดมเบเล่ก็ยิงคมเฮียปั่นทองยิงเรียดทอง incisive take deep rapid โห playstyle ดีมากเลยครับไอ้เหี้ยสี่อันดี incisive ก็ถือว่าใช้ได้นะได้กับ อาร์ ดับเบิลยู กับ ซี เอ็ม ก็ได้ใช้บ่อยครับ โอ้โหโหดมากเลยว่ะไอ้เหี้ยโหดจัดเลยครับไอ้เหี้ยโหดจัดเลย บอลมาติผมไหนวะอ๋อนี่ไงมีบอลมาติอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยกูลืม บอลมาติครับไอ้เหี้ยห้าห้า take deep ไม่ใช่ take deep ติกิตาก้า quick step ดูดบอลทอนปิงปิงพัดแล้วก็ปั่นทองโหต้อง ซี เอ็ม เท่านั้นเลยครับบอลมาติ playstyle นี้เหี้ยแต่เป็น ซี เอ็ม ที่ def ได้แล้วแต่ยิง dribbling กับ passing มันเทพอยู่แล้ว ได้เรื่องยิงเข้ามา shot power ไม่หลุมแล้วครับไอ้เหี้ยยังไงก็โหด playstyle ดีหมดเลยว่ะไอ้เหี้ยถัดมาเป็น FUTTIES ฮีโร่ครับผมฮีโร่มีลีเซ่กับกับนาคาตะก็มีสองตัวมีสองตัวแค่นี้แหละครับ มีแค่ลีเซ่กับนาคาตะนี่แหละไอ้เหี้ยไหนวะลีเซ่กับนาคาตะนาคาตะไอ้เหี้ยปั่นทอง incisive ติกิตะกะ แล้วก็ take deep ไอ้เหี้ยก็ทรงแบบ ซี เอ เอ็ม Dribbling Passing ยิงได้ครับ แต่ Defense ไม่มีต้อง ซี เอ เอ็ม จ๋าเลยครับ นาคาตะ ไอ้เหี้ยแล้วก็รีเซ่ยิงแรงห้าสี่ว่ะ ไอ้เหี้ยได้ยิงแรง Anticipate bruiser แล้วก็ rapid เหรอ เฮ้ยมันมันน่าสนใจตรงมันมี bruiser ด้วยแหละครับลีเซ่เฮ้ยก็อาจจะเก่งก็ได้นะ Defense Physical Stat อะไรก็ดีครับ playstyle ก็ไม่ได้แย่เฮียแล้วมียิงแรงด้วยเฮียลีเซ่เฮีย <laughs> มาครับ ไฮไลท์สุดๆ มันอยู่ที่ไอจอนเนี่ยแหละเฮียไอจอน มาก่อนเลยครับ rate เก้าสิบเจ็ด มีซาเนตติเฮีย ซาเนตติจ็อกกี้ intercept บุยเซอร์ แล้วก็ quick step ครับ ไอ้เหี้ย เล่นแบ็กซ้ายได้แบ็กขวาได้ ซี ดี เอ็ม ได้แต่ ซี ดี เอ็ม อาจจะไม่ work เท่าไหร่ในยุคนี้อาจจะต้องแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาครับ ไอ้เหี้ยก็เป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาธรรมชาตินะครับซาเนตติเหี้ยหัวดุมฟงดุมฟรียังดูดีกว่าวะ ถัดมามุนเรอร์ครับมุนเรอร์ห้า playstyle ยิงโคตรคมจ่ายบอลดีในแบบสั้นนะ dribbling ดีแล้วก็มีความเร็วครับ ปั่นทองยิงแรงทองยิงเรียด บังบอลทองแล้ว quick step มาตายยิงแรงทองกับยิงเรียดไอ้กับไอ้บังบอลทองนี่แหละไอ้เหี้ย ถัดมามีฮวนเซบาสเตียนเวรอนครับ ยังสี่ห้าอยู่เลยวะ โอ้โหเหี้ยโคตรกากเลยปิดเลย <laughs> ไม่ยังสี่ห้าอยู่เลยครับ สามีอรอนโซก็ยังสี่ห้าเช่นเดียวกันครับ ไอ้เหี้ยไม่เก่งเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเน้น passing กับ dribbling defense แล้วก็ shooting ซี ดี เอ็ม สายจ่ายบอลแต่มันสี่ห้าเองอะครับ ไอ้เหี้ย มันสี่ห้าเองอะไอ้เหี้ย แคมเบลไปไหนเนี่ย เหลือแคมเบลอีกตัวหนึ่ง นี่ครับแคมเบล แคมเบลห้าเฮียเซนเตอร์แบ็กเสือกได้ห้าห้าไอสัตว์ บล็อกทอง anticipate slide ทองกับ aerial ทองว่ะไอ้เหี้ยดูพอได้อยู่นะไอ้เหี้ย แต่ไม่ชอบสไลด์ทองครับไอ้เหี้ย ถัดมาเรตติ้งเก้าสิบแปดมีสองตัวครับ นั่นก็คืออองรีและหนึ่งครับอองรีห้า playstyle ว่ะห้าห้าด้วยครับเร็วคมโหเฮียเก้าแปด เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าห้าโอ้โห stat มันเยอะมากเลยเนี่ย stat อย่างกับพวกตัวเก้าเก้าแล้วครับ balance เก้าสิบสอง ปั่นทองยิงเลียดดูดบอลทอง take take deep แล้วก็ rapid ไอ้เฮีย playstyle ก็จบกับ end game ครับ end game ไอ้เฮีย playstyle ก็จบครับไอ้เฮีย ถัดมาวันดาซาเฮียวันดาซาห้าห้าว่ะไอ้เฮียวันดาซามีชกบอลแรง หนึ่งหนึ่งแรง ไอ้เหี้ยมีโล่แรงแล้วก็มี long ball ไม่มี footwork ว่ะไม่มี far reach ด้วยครับเฮียวันเดอร์ซา ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ เอ ไอ มันโหดครับวันเดอร์ซาไอ้เหี้ยแล้วก็สุดท้ายของ batch นี้นั่นนั่นก็คือลุดคุลิตครับห้าห้านะ เล่น ซี เอ็ม ซี เอ็ม เอส ที เล่น ซี บี ไม่ได้ว่ะ <laughs> โอ้โห ยิงเก้าเก้า passing เก้าเก้า dribbling เก้าหกไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่หนืดแล้วด้วยดิ defense เก้าสอง physical เก้าหก วิ่งเก้าห้า ปั่นทอง incisive ping pass ติกิตากะแล้วก็ aerial มันต้องมี aerial ติดตัวตลอดเลยเนาะแต่ทรงมันมา ซี เอ็ม อะครับ pass ไอ้เหี้ย playstyle แม่งไป passing เกือบหมดเลยครับ แต่ถามเล่น เอส ที ได้ไหมก็เล่นได้อยู่แล้ว เพราะ stat มันไปแล้วครับ แต่ว่า ถ้าเอาเทพสุดก็คงจะต้อง ซี เอ็ม แหละไอ้เหี้ยแต่ aerial คงจะไม่ค่อยได้ใช้ ซี เอ็ม ไว้ใช้ตอนเตะมุมแล้วกันครับไอ้เหี้ย จบ อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า